สวัสดีครับ ผมชื่ออุดมสุริวัลครับ กำลังเรียน ปริญญาเอกมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สาขา วิชาการบริหารการศึกษาครับ ได้ยินก็ได้ข้อมูลจากที่น้องเขาไป แจกโบรชัวร์ตอนที่สอบ CU-TEP ที่หอประชุม นานาชาติครับ สอบมาบ้างครับ CU-TEP ก็ หนึ่งครั้งสองครั้ง แล้วก็ PSU ก็ สามสี่ครั้งนะครับ คะแนนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ CU-TEP ก็ได้ที่ สี่ร้อยสามสิบกว่าๆครับ แล้วก็ PSU ก็ได้ประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับ ก็ลงไปแล้วสองคอร์สสามคอร์สนะครับ ก็ ประมาณเดือนมกรา ก็เป็น Grammar for Writing แล้วก็ เดือนกุมภาก็เป็น Grammar แล้วก็เดือนนี้ก็เป็น Reading and Structure ครับ สอบอีกครั้งก็สามสิบเอ็ดมีนาครับ สามสิบเอ็ดมีนา PSU-TEP ครับ แล้วก็ P I C U เจ็ด ก็ ยี่สิบเจ็ดเมษายนสมัครไปแล้ว ก็คะแนนดีขึ้นครับคะแนนดีขึ้น ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น เป็นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นห้าสิบ จากที่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จากที่ที่ได้มาเรียนครับ ก็จะได้ศัพท์มากขึ้น เราจะได้เข้าใจตัวเชื่อม conjunction และก็เข้าใจโครงสร้างประโยคมากขึ้น เพราะตรงนี้ทำให้เราอ่านเรื่องแล้วก็มีความเข้าใจ และก็สามารถที่จะ ตอบคำถามได้นะครับ ในส่วนของอันนี้เป็น reading ครับ แล้วก็ถ้าเป็นส่วนของ error ก็จะ เข้าใจ รูปของประโยคมากขึ้น โครงสร้างของประโยค เช่นเราจะต้องหา subject ของประโยคให้ได้ หา verb แท้ของประโยคให้ได้ แล้วก็ดูถึงตัวเชื่อม แล้วก็เทคนิคต่างๆที่ครูหมวยสอนก็ถือว่าเป็นเทคนิคที่ที่ดีครับ ดีทำให้เรามีวิธีการในการทำข้อสอบ มีหลักคิด ซึ่งแต่เดิมนั้นเราถึง ภาษาอังกฤษไปนานครับ ผมเรียนไปตั้ง ทิ้งมาเป็น ยี่สิบ ปีแล้วก็มาเริ่มนะครับ ก็ได้เทคนิคได้ข้อคิด คือเราตอบมีหลักการมากขึ้นครับ สำหรับครูเหมยก็สอนดีนะครับ สอนสอนให้หลักการวิธีคิดแล้วก็มีอ่าอ่าอะไรนะเป็นเทคนิคนะครับ ในการที่จะทำข้อสอบและก็มีหลักของอ่า ทางภาษาอังกฤษเป็นแกรมมาก็ดี แล้วก็ ความเข้าใจเกี่ยวกับการอ่านโครงสร้างประโยคก็มีเทคนิคในการที่จะให้เราได้ทำข้อสอบได้ดีขึ้น มีความเข้าใจภาษาอังกฤษมากขึ้นนะครับ ก็ ตรงนี้เป็นเป็นประโยชน์มากที่ได้มาเรียน และก็คาดว่าน่าจะผ่านในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ